ข้อมูลจากองค์กรป้องกันอาชญากรรมมาเลเซียระบุว่าผลการสำรวจล่าสุดพบว่ามีหัวหน้ากลุ่มอันธพาลหญิงในมาเลเซียมากถึง 1,300 คน และบรรดาแก๊งเหล่านี้ยังคอยหาสมาชิกที่เป็นเด็กนักเรียนมาเข้ากลุ่มอยู่เรื่อยๆ ในมาเลเซียกลุ่มอันธพาลแต่ละกลุ่มมักมีชื่อเรียกเป็นตัวเลข เช่น 36 กลุ่ม 21 กลุ่ม 24 กลุ่ม 555 กลุ่ม 303 กลุ่ม 04 หรือกลุ่ม 08 ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะมีกลุ่มอันธพาลที่เป็นผู้หญิงอยู่ภายในกลุ่มอีกชั้นหนึ่งและมีหัวหน้ากลุ่มของตนเองที่เป็นผู้หญิงเช่นกันคอยปกป้องให้ความดูแลสมาชิกกลุ่ม โดยสมาชิกเหล่านี้มักเป็นนักเรียนหญิงที่โดนทางกลุ่มอันธพาลบังคับให้จ่ายเงินค่าคุ้มครองดูแล กลุ่มนักเลงหญิงอยากทำตัวเป็นพี่ใหญ่หรือ Big Sister คอยตามหาสมาชิกเพิ่มตามโรงเรียนซึ่งขณะนี้ทางการมาเลเซียได้เริ่มติดต่อกับทางโรงเรียนต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนักเรียนหญิงตกเป็นเหยื่ออันธพาลที่นอกจากจะบังคับข่มขู่ให้สมาชิกจ่ายค่าคุ้มครองแล้วยังมักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นอีกด้วย สถิติตัวเลขของตำรวจมาเลเซียระบุว่าอาชญากรรมรุนแรงในประเทศที่เป็นฝีมือของผู้หญิงมีมากขึ้นเช่นปีที่แล้วนับเป็น10%ของความผิดด้านการประทุษร้ายการปล้นชิงทรัพย์และอาชญากรรมที่เกี่ยวกับยาเสพติด จากสถิติดังกล่าวประธานองค์กรป้องกันอาชญากรรมมาเลเซียกล่าวว่าการเพิ่มของจำนวนผู้หญิงที่ระรานคนอื่นแสดงให้เห็นว่ากลุ่มอันธพาลผู้หญิงสามารถสร้างความรุนแรงได้มากพอกับกลุ่มอันธพาลผู้ชาย ด้านรองประธานมูลนิธิป้องกันอาชญากรรมมาเลเซียกล่าวว่าการกระทำนักเลงที่ผ่านมาของทั้งหญิงและชายถือเป็นเรื่องที่ทางการควรให้ความสำคัญอย่างจริงจังเพราะเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดในขณะนี้ดูเหมือนว่าวัฒนธรรมความรุนแรงกำลังตั้งฐานที่มั่นในสังคมมาเลเซียและแทรกซึมเข้าไปตามสถาบันศึกษาต่างๆทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ก็ถือว่าเป็นภัยอาชญา